สิฮอดปีใหม่แล้วล่ะก็ตั้งหลักใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้แล้วมาแล้วก็สร้างมันตั้งหลักใหม่ปีหน้า ว่าเพื่อนข้อยหั้นบ่โกรธบ่เกลียดให้ไผบ่เครียดให้ผู้ใดดอก <clears throat> อภัยให้ทุกคน แต่ว่าคนที่เครียดให้ข้อยนั่นคือสิหลายอยู่ดอก
มื้อคืนนี่เจ้ามาจักทุ่มจักยาม
ฮ้วย บ่แม่นตีสองพู้นบ่ ดึกอยู่ คันบ่คาหมู่คาพวกหั้น โอ้ย ข้อยบ่ได้ว่าสิไปเดะ
รับโทรศัพท์แป๊บนึงฮัลโหล
ที่แรกว่าสิมาแต่สี่ทุ่มพู้น ขึ้นไปขึ้นมาครับ พอนั้นก็ดึกไว้ พอดีก็ดึกไว้ก็เลย เอาอยู่ต่อจักคราวซั้น เผลอคราวเดียวตีสองแล้วเดะ
ไปดีฮ้ายเห็นข่อยบ่ปากบ่เว้าเจ้าก็ไปคักคักผู้นั้นก็โทรมาชวนผู้นั้นก็โทรมาเอิ้นงานวันเกิดผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่เกิดแม่มันซุมื้อเอาโลดงานวันเกิด
อ๋อ เฮ็ดจั่งใดแหล้วเนาะ แนวคนเกิดไล่กันเนาะ <laughs>
ไปได้ไปดีเว้ยข้อยละนอนหลับตื่นแล้วตื่นอีกอยู่ท่าผู้ครองท่าก็ครองอยู่
โอ้ ข้อยก็ ข้อยก็เมื่อยอยู่เดะ บ่แม่นว่าข้อยอยากไปเดะ
โอ้ยเจ้าก็คือบ่เบิ่งตัวอย่างอั่นผัวยายจีนี่แหน่ข้างบ้านนั่น
ข้างบ้านนี่
เออข้อยตื่นขึ้นมายามใดอั่นเลาก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินนึ่งข้าวเป่าไฟท่าลูกท่าเมียเลาเบิดล่ะสวยมาจักหน่อยเลาก็ตากผ้าตากแพรเมียเลาล่ะสบายอยู่
ว่าซั้นเถาะ
เออข้อยบ่เห็นเลาเฮ็ดอิหยังเลยเดะยายจีหั้นสั่งของสั่งหยังมาเลาก็บ่เคยจ่มให้เมียเลาจักเทื่อเลาดีอีหลีพ่อใหญ่อันนี้หั้นข้อยเบิ่งอยู่ข้อยว่าข้อยซอมเบิ่งหลายมื้อหลายวันอยู่เดะ
ควรแล้ว
ตั้งแต่เลาย้ายมาอยู่นี่ข้อยว่าเอ้าพ่อใหญ่นี่คือดีแท้กับลูกกับเมียน่ะ
ว่าซั้นเถาะ
บ่ได้ยินเสียงผัวจักเทื่อ
<laughs>
เลาบ่ปากบ่เว้าแหมจั่งแม่นเลาดีร้ายเจ้าคือบ่เอาตัวอย่างเลาแหน่
โอ๊ยเนาะ จักมันดีคักเนาะ เมื่อคืนนี่ก็นั่งอยู่โต๊ะข้างกันล่ะ
นั่งอยู่โต๊ะข้างเจ้าหั้นนะ
เออ
โอ้ยเจ้าจำผิดคนแล้ว
คือสิดีคักแท้ เมาสิตายมาบ่ได้ ข้อยบ่ให้มานำ
แล้วเลามาจั่งใดบัดนี้
ฮ้วย จักเขาแหล้ว บ่ได้เกี่ยวกันเนาะ เขาไปกับหมู่กับพวกเขาเนาะ จักมันดีหลายดีคัก
เจ้าจำคนผิดอยู่บ่
ฮ้วย
เลามาสิเป็นคนจั่งซั้น
ใหญ่ปานนี้แล้วสิไปจำคนผิดอยู่บ่ คนข้างบ้านเจ้าของก็สิบ่รู้จักอยู่ติ งึกหัวใส่กันอยู่ทักกันอยู่แหมเมื่อคืนนี่แหม สิตายบ่
ก็เพราะเจ้าเมาเนาะ
สิมันญ้องกันหลาย เมาแล้วกลับบ้านบ่ได้ซั่วคือสิตายนี่ ดีคักตั่ว
ลำพอมื้อเช้าข้อยบ่เห็นเลาลุกนึ่งข้าว
เรียบร้อยแล้วหั้น
เรียนล่ะติเฮ้ย เลาก็สร้างสิ ไปปีหนึ่งอาจสิเทื่อหนึ่งมื้อนั่นล่ะมื้อคืนนี่นะ
เมื่อคืนนี่อากาศหนาว ลมก็วีวี บรรยากาศเป็นตาเสียตัวขนาดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เมียข่อยเพิ่นก็อาบน้ำแล้วก็เข้ามาในห้อง ใส่ผ้าขนหนูผืนเดียว เห็นเลือนลาง ขาว อวบ มีขี้โผแหน่จักหน่อย แล้วแล้วเพิ่นก็ย่างไปย่างมา ข่อยก็นอนท่าอยู่เทิงเตียง บ่มานอนจักเทื่อย่างมาแล้วก็ย่างไปจักมันยากอิหยังก็จั่งว่า บาดนี้โลด ปิดไฟแต๊บโลด หือ มึงเหียกูคักๆเด้อบัดนี้วะ คิดอยู่ในใจ กำลังสิมานอนน่ะจั่งใดว่ากลับไปเปิดไฟแต๊บอีกบาดนี้ เอ้า เฮ็ดหยังน้อบัดนี้น้อวะ ไปหอบผ้ามารีดกองบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ว้าย มึงสิมานอนคือบ่มาเดี๋ยวนี้ ก็เล่นโตแม่งแท้ กูหนีออกไปนอนทางนอกก็ได้เด้ กูบ่ได้ยาก กูบ่ได้เงิดผู้ใดเด้ เอาไปเอามากันเลย ผิดกันซ้ำ เลยบ่ได้สิแตกจ้อย